สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ช่องตุ่นตระกูลดั้งฟาร์มนะครับจะพามารู้จักกับพันธุ์มะเขือเทศที่ปลูกที่ประเทศแคนาดานะครับ ว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับ เพราะว่าที่ปลูกนี้เราจะปลูก ไว้เพื่อขายใน store ของเรานะครับ ว่ามีกี่สายพันธุ์นะครับ นี่ครับสายพันธุ์แรกนะครับเชอร์รี่ครับ นี่ครับ สายพันธุ์นี้ เอาไว้ตำส้มตำนี่อร่อยมากเลยครับนะครับเหมาะกับส้มตำบ้านเราครับ สายพันธุ์นี้ครับ ลูกดกครับสายพันธุ์เชอร์รี่ครับ สายพันธุ์แรกนะครับ สายพันธุ์ที่สองเป็นสายพันธุ์อโรมานะครับอโรมานะครับ นะครับ สายพันธุ์นี้ก็ ไว้ ต้มยำนะครับ ไว้ สำหรับยำวุ้นเส้นอะไรนี่ครับ ครับ สายพันธุ์นี้ลูกดกเหมือนกันนะครับ ถ้าเราต้องการให้ลูกมันใหญ่นะครับ เราก็จะเอาไว้ แค่4ลูกนะครับ ถ้าเอาไว้5ลูก6ลูกลูกมันก็จะเล็กลงมาเรื่อยๆนะครับ ครับสายพันธุ์นี้ครับ สายพันธุ์ต่อไปนะครับ เป็นสายพันธุ์ ที่3นะครับ เป็นสายพันธุ์ TOV ครับ สายพันธุ์ TOV ครับ นี่ครับสายพันธุ์ TOV เราก็จะไว้4ลูก5ลูกเหมือนกันนะครับ สายพันธุ์นี้ก็ไว้ต้มยำนะครับ ไว้ต้มยำนะครับ4ลูกนะครับ ไว้ต้มยำไว้ สำหรับทำยำวุ้นเส้นอะไรนี่ครับนะครับ ลูกใหญ่ครับ สายพันธุ์นี้ถ้าเราเอาไว้4ลูกจะลูกใหญ่ครับ ไว้5ลูก6ลูกก็จะเป็นลูกเล็กเหมือนอโรมาเหมือนกันนะครับ ลูกจะเล็กครับ ครับพื้นที่ในการปลูกนะครับ สายพันธุ์ต่อไปนะครับ สายพันธุ์ที่4ครับ เป็นสายพันธุ์ เกรฟนะครับ ครับ สายพันธุ์นี้ เหมาะกับ การกินเล่นนะครับ เพราะว่าจะหวานครับ พันธุ์นี้หวานมากครับ กินเล่น ครับ ไว้กินนะครับ ไว้ทำส้มตำก็ได้ครับ แต่ว่า ส่วนมากจะกินเล่นจะอร่อยมากครับ สายพันธุ์เกรฟนะครับ นี่ครับ สายพันธุ์ต่อไปนะครับ เป็นสายพันธุ์ บีฟนะครับ บีฟลูกใหญ่ๆครับ นี่ครับสายพันธุ์นี้ครับ ลูกใหญ่ครับ นี่ครับ บีฟลูกใหญ่ๆ นะครับ ไว้3ลูกนะครับ เวลาปลูกไว้3ลูกนะครับ นี่ครับลูกสุกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ลูกใหญ่ครับ ถ้าเอาไว้4ลูกลูกก็จะเล็กนะครับ ส่วนมากจะไว้3ลูกครับ ลูกใหญ่ๆ นะครับ บีฟครับพันธุ์นี้เหมาะสำหรับ การทำไอ้ มะเขือเทศนะครับ พันธุ์นี้ทำเป็นมะเขือนะมี ซอสมะเขือเทศนะครับ พันธุ์นี้ครับซอสมะเขือเทศ นะครับเพราะว่าเนื้อเขาจะเยอะครับ เนื้อเยอะมาก นะครับบีฟ เพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากได้พันธุ์อะไรนะครับ ก็ ไว้ปลูกนะครับ ก็ศึกษาให้ดีๆนะครับ เพราะว่า จะได้เป็นแนวทางในการปลูกนะครับ เวลาสุกนะครับ นี่ครับ ก็จะแดง หวานครับพันธุ์นี้ ครับ ฝากติดตามช่องเลยนะครับ ตุ่นตระกูลดั้งฟาร์มนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ วันนี้ ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ